สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับตาล Hattha Channel นะคะ มื้อนี้ตาลได้อาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ ได้อ่อมกบใส่ข้าวคั่วหอมๆ ฮ้อนๆเลยจ้ะ นัวค่ะ แล้วก็ได้นี่มัน มีแต่อาหารบ้านๆมื้อนี้นี่อาหารอยู่ไร่อยู่นาปิ้งปลาค่ะ ปลาปิ้ง ปิ้งปลา ปลาย่าง อาหารอีสานก็ต้องกินกับข้าวเหนียว ร้อนๆ แบบนี้นะ มากินเลย อย่าเว้าหลาย หิวบัดนี้ มาลุงตุงตัง มะเขือเปราะ หอมผักชีลาว ปิ้งปลาซื้อเอาจ้ะ จักร้าน เอิ้นจักปลาหยัง เสียบมาแบบ original มาก มีใหญ่กลางเล็ก เรียงตามลำดับอะเด้ บ่แม่นครอบครัวปลาเด้ คือมาแบบตามขนาดเด้ ลืมมาส้อมมา แซ่บจ้ะ ใส่ผักหลายๆเนาะอ่อม แซ่บจ้ะ ปลาขาวมั้ง ตาลบ่รู้ชื่อมัน ตอนตาลน้อยๆ เนาะ หมู่บ้านตาลมันติดแม่น้ำชี มันก็มีปลากินหลายแม่นบ่ล่ะ มีให้กินทั้งปีอะ บ่ว่าสิไปหาเอง ไปซื้อจะมีตลอด บัดลุงตาลเพิ่นมาจากบุรีรัมย์ เพิ่นพากันตื่นเต้นว่าซั่นนี่ แบบ บ้านตาลเพิ่นก็เอาของต้อนเป็นปลาจั่งซี้จ้ะ ดีใจกันว่าซั่นน่ะ ตาลคือ มันเป็นตาตื่นเต้นปานนั้นติ แค่ปลา <laughs> ในความรู้สึก แต่ตาลคิดว่า อาจจะเป็นเพราะว่าหมู่บ้านเพิ่นแบบบ่ได้กินปลาแบบลาวๆ ปลาขาว ปลาเสี่ยง จั่งซี้จ้ะ มันอาจสิหายาก อาจสิเป็นปลาอย่างอื่น แต่ว่าตอนนี้ตาลก็ตื่นเต้นแล้วเด้ เพราะว่าเนี่ยปลาแบบเนี้ยมันก็หายากคือกัน แข็งๆ ตอนนี้ <laughs> แม่ค้าย่างหลายอาทิตย์แล้วเด้ มันโหยหา มันหากินยาก มีแต่ปลาทู ปลาแบบภาคกลางเนี่ยจ้ะ ปลาช่อน ปลาหมอจั่งซี้หากินยาก บางมื้อก็มี บางมื้อก็บ่มี บางมื้อก็ต้องไปตลาดแบบ ตลาดไกลๆ จากแถวอยู่ค่ะ มันอยากกินอาหารบ้านๆ เนาะ อาหารแบบ เฮาเกิดมากับอาหารแบบนั้น ใหญ่มากับอาหารแบบนั้น มันอยาก แข็งๆ แต่ว่ามันแซ่บอยู่เด้จ้ะ เมนูบ้านเฮา เคี้ยวยังกระดูกเลยกบ มันดีเลยอ่ะ โอ้ ฟันหัก ใส่บักบวบด้วยจ้ะ บวบ ตอนน้อยๆตาลก็บ่กินเด้พวกอ่อมกบอ่อมปลา ป่นจั่งซี้ กินแต่ทอดไข่ตอนเป็นเด็กน้อย แล้วก็บ่เข้าใจว่า ผู้เฒ่าจักเลามักกินอิหยัง กินป่นกินอ่อมค่ะ มันแซ่บหม้องใด ของตาลนี่คือปิ้งไก่ ทอดไข่ ปลากระป๋องค่ะ บัดพอตอนเนี้ย เข้าใจแล้ว มันแซ่บ อิหยังที่มันหากินยากมันสิรู้สึกโหยหาแล้วก็อยาก อุ๊ย โอ๊ย จนปวดฟันเลยแต่ยำปลา ปลาพันปี อีกเมนูหนึ่งที่ตันอยากกินคือ แกงผักอีหุ่มอะจ้ะ แกงมะรุมอะ ที่มันต้องรูดจุดๆเป็นยาวๆอะ หากินบ่ได้เลย มาหาปลาพันปีกัน ยอมแพ้ มาจ้ะ ปิดงานอิ่มแล้ว กินข้าวหน่อย กินข้าวเหนียว มันอิ่มไว นักสู้พันข้าวเหนียว ไปเลยนะจ้ะ พากินอาหารอีสานบ้านเราของแท้เลย อีสานกลางกรุงว่ะติ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์เช่นเคยค่ะ พ้อกันเมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ